รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Food Morning เมนูจานเด็ด สนับสนุนโดย Aro สินค้าคุณภาพเพื่อมืออาชีพ by Makro Makro คู่คิดธุรกิจคุณ ช่วงเมนูจานเด็ด
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับแดดอ่อนๆแบบนี้นะครับผมพาคุณผู้ชมมาทำกิจกรรมกลางแจ้งครับที่ Peppermint Bike Park นะครับที่นี่นะครับนอกจากจะเป็นแหล่งที่ได้ออกกำลังกายมาปั่นจักรยานในแบบที่เรียกว่าเสือภูเขา ซึ่งอยู่ใจกลางเมืองเลยนะครับและที่สำคัญนะครับนอกจากบรรยากาศดีๆแบบนี้การได้ออกกำลังกายแบบนี้ ผมมาตามหาครับอาหารอร่อยเมนูจานเด็ดของเรา แล้ววันนี้นะครับผมก็นัดไว้เรียบร้อยแล้วครับกับเจ้าของสถานที่นะครับเดี๋ยวขี่จักรยานไปหาเขากันครับว่าวันนี้เมนูจานเด็ดของที่นี่จะน่าสนใจขนาดไหนครับกับ Mint Cafe ครับ สวรสปั่นแก้วหนึ่งครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะคุณเพชร
สวัสดีครับพี่
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่าคุณผู้ชมครับ ไปเล่นมาเหนื่อยๆนะครับ และตอนนี้ครับผมอยู่กับเจ้าของพื้นที่เลยนะครับ เจ้าของสถานที่นี้ครับ คุณสุวรรณาเอี่ยมพิกุลนะครับ เมื่อกี้เนี่ยไปขี่จักรยานมา โห เหนื่อยมากเลย และที่สำคัญคืออยากรู้ว่าเป็นไงมาไงครับ พี่สุวรรณาถึงมาทำเป็นสนามเป็น bike park แบบนี้
คือพี่อะชอบกีฬา outdoor
ครับ
แล้วก็ชอบขี่จักรยานสิ่งที่เราตั้งใจไว้ที่จะทำเนี่ยคือให้มันเป็น
ครับ
skill สำหรับเสือภูเขา
อ่านอกจากทำเป็น bike park แล้วยังทำเป็นคาเฟ่ด้วย
อ่า
เป็นไงมาไงครับ คือมันคนละทางกันเลยอ่ะ
<laughs> คือคาเฟ่เนี่ยจริงๆแล้วมันเปรียบเหมือนกับเป็น community ที่เข้ามานั่งแล้วรู้สึกสบายๆเข้ามาแล้วชิลๆมีที่ที่พักผ่อน
อ่า ที่นี่เขาบอกว่าอาหารก็ไม่ธรรมดาด้วย
อืมอาหารอร่อยพี่ต้องบอกเลยว่าอร่อย
แล้ววันนี้เตรียมจานแรกให้ผมเป็นอะไรครับเนี่ย
อ่าวันนี้จานแรกเลยเนี่ยจะเป็นสเต็กปลาแซลมอน
โอ้โห หน้าตาน่าทานมากเลยอ่ะ แล้วความพิเศษของมันคืออะไรครับจานนี้
คือถ้าจะทำปลาแซลมอนให้มันอร่อยเนี่ยต้องสดนะคะแล้วก็ตัว
อ๋อ
lemon sauce เนี่ยจะเป็นสูตรพิเศษของทางร้านมิ้น
หอมมะนาว แซลมอนสด หวาน กรอบนอกนุ่มใน อื้อหือ ต้องบอกเลยครับว่า แค่จานแรกยังเด็ดขนาดนี้ มีจานอื่นๆให้ผมลองไหมครับ
มีค่ะคุณเพชรอย่าเพิ่งอิ่มนะ
ได้เลยครับ โอ้โหพี่ครับเยอะมากเต็มโต๊ะมากเลยอะและที่สำคัญคือใหญ่ๆหน้าตาน่าทานทั้งนั้นเลยเดี๋ยวถามแต่ละเมนูก่อนว่าชื่ออะไรบ้างครับอย่างเมนูใกล้ๆตัวก่อน
อันนี้คือสเต็ก medallion เป็นสเต็ก challenge ของโลกนะ
อ๋อ อ๋อ
ปีสองพันสิบหก
ครับผม
เป็นสเต็กญี่ปุ่น สเต็กวากิว
อืม
แล้วก็ส่วนตัวนี้ก็คือเป็นบาร์บีคิว rib เป็นสูตรพิเศษของทางร้านมิ้นเลย
ครับ อืม แทบไม่ต้องเคี้ยวเลยครับ และนี่ฮะ
<laughs> ส่วนอันนี้จะเป็น signature ของพาสต้าของเรานะชื่อว่า
ครับ
ซี อี โอ Pasta คือพี่เป็นคนคิดสูตรเอง
อืม อืมถึงรสถึงชาติจริงๆด้วยนะฮะ
ขอบคุณมากคุณเพชรได้มีอีกหนึ่งจานนะคะ
โอ้โหยังไม่หมดเหรอฮะ
เนี่ยล้างล้างของคาวออก
นี
ก่ล้วยหอมทอด
โอ้น่าทานมากเลยครับพี่ อืมตอนนี้ต้องบอกเลยว่าอร่อยทุกจานแต่สิ่งที่อยากรู้มากที่สุดคือราคาแต่ละจานครับ
ค่ะสเต็กปลาแซลมอนนะคะราคาสามร้อยสี่สิบห้าบาท
อืม
แล้วก็ส่วนซี่โครงหมูซอสบาร์บีคิวย่างเนี่ยราคาสามร้อยแปดสิบห้าบาท
โอ้อันนี้ถูกเลยนะครับ
พาสต้า ซี อี โอ เนี่ยสองร้อยห้าสิบห้าบาท
อืม
ส่วนสเต็ก medallion เนี่ยราคาแปดร้อยเจ็ดสิบห้าบาทกล้วยหอมทอดนะคะแปดสิบห้าบาท
อืม อืมร้านตั้งอยู่ที่ไหนครับพี่
เข้าซอยโยธินพัฒนาสามเกินเลยโพธาลัยมานิดนึงก็ถึงแล้ว Peppermint Bike Park หรือถ้ามาไม่ถูกนะคะก็โทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม หก เจ็ด สาม ศูนย์ ศูนย์
ผมว่า Mint Cafe เป็นอีกที่หนึ่งนะครับที่คุณผู้ชมห้ามพลาดและที่สำคัญนะครับวันนี้ก็มีสิทธิพิเศษมอบให้ด้วยใช่ไหมครับ
สำหรับรายการ Food Morning นะคะจะได้รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ เฉพาะค่าอาหารนะคะตั้งแต่วันนี้ไปนะคะจนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน
และที่สำคัญคืออาหารอร่อยๆรสชาติสบายกระเป๋าที่ Mint Cafe ครับ ทางรายการ Food Morning เมนูจานเด็ดก็ขอมอบเกียรติบัตรและของที่ระลึกจากทาง Aro Aro สินค้าคุณภาพเพื่อมืออาชีพสำหรับร้านอาหารโดยเฉพาะขอมอบไว้ให้กับร้านอาหาร Mint Cafe by Peppermint Field ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
Food Morning เมนูจานเด็ด สนับสนุนโดย เอโร่สินค้าคุณภาพเพื่อมืออาชีพ by Makro Makro คู่คิดธุรกิจคุณ ช่วงมืออาชีพใช้เอโร่
ว่านานมาก
ใช่ค่ะนาน
เอาสวัสดีครับคุณผู้ชม ตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับคุณแอร์นะครับ เจ้าของร้านอาหารบ้านไม้น้ำครับ
สวัสดีค่ะ
คุณแอร์ครับร้านบ้านไม้น้ำเนี่ยเปิดแนวไหนครับร้านอาหารประมาณไหน
เป็นเป็นประมาณจีนนะคะสไตล์สไตล์จีนนะคะ
แล้วอยากจะมีเพิ่มเติมไหมครับ
ฟิวชั่น อยากให้เชฟทำอะไรหลากหลายอะค่ะแต่ว่าสงสารเชฟเขาเนาะ คิดแบบเราก็คิดมาสิบเอ็ดสิบสองปีแล้วค่ะ
<laughs> อืม
พอจะมีเมนูอะไรให้พี่แอร์บ้างไหมคะ
ผมมีหนึ่งเมนูแนะนำให้พี่แอร์ครับก็เป็นแนวสไตล์จีนฟิวชั่นครับ
เฮ้ยอยากได้เมนูใหม่ๆอยู่เลยค่ะ
ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปทำกันเลยครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่ครัวธรรมชาติกลางร้านนะครับ บรรยากาศดีมากเลยครับพี่แอร์โอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มทำทะเลกรอบซอสเสฉวนมายองเนสครับ ก็เดี๋ยวเริ่มแรกนะครับเดี๋ยวเราจะทำตัวซอสกันก่อนครับ
ค่ะ
ตัวซอสนะครับ ง่ายมาก มายองเนสตัวนี้นะครับผมใช้แบบ real มายองเนสครับก็จะมีความข้นกว่ามายองเนสทั่วไปครับซอสอีกตัวหนึ่งคือซอสเสฉวนครับ ใส่เข้าไป
แล้วปริมาณอะไรอย่างเงี้ยคะ
ปริมาณนะครับ
ตามใจชอบ
ตามใจชอบครับ
ให้ดูพอๆกัน
หลักๆจะอยู่ที่เสฉวนกับกับมายองเนสครับ
ค่ะเดี๋ยวเป็นลูกมือให้
จากนั้นนะครับปรุงรสด้วยซอสหอยนางรมครับ แล้วก็ น้ำมะนาวครับอาหารที่เราทำมันจะคล้ายๆกับสลัดนะครับก็จะต้องมีเปรี้ยวนิดนึง น้ำมันงาครับ
ใส่ภาชนะจะเล็กไปหรือเปล่า ใส่น้ำมันงาค่ะ
นิดหน่อยครับ สุดท้ายนะครับเราจะปรุงรสด้วยน้ำเชื่อมครับ น้ำเชื่อมเนี่ยจะทำให้ตัวซอสเนี่ยใสขึ้นครับ
อืม
ประมาณนี้ครับ
อืมความข้นความเหลว
ใช่ลองชิมไหมครับ
เอาเล็กๆช้อนเล็กๆอุ้ยใหญ่เหรอ
เขาจะแบบ
อืมโอเคอยู่นะนี่ก็โอเค
มีความหอมของใช่ใช่ โอเคครับเรียบร้อยแล้วซอสของเราเรียบร้อยแล้วครับ โอเคครับจากนั้นเดี๋ยวเราจะทอดตัวทะเลกรอบของเราผมมีเนื้อสัตว์อยู่สามตัวครับมีปลา มีกุ้งแล้วก็ ปลาหมึกครับ จากนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะ ลงจานครับ เริ่มแรกนะครับลงสลัดกันก่อนครับผักสลัด
ผัก
แล้วก็ กุ้งครับ ใส่กุ้งใส่ของทอดเมื่อกี้ แล้วก็
ซอส
ซอสที่เราทำเมื่อกี้ครับ โรยด้วยผักชีครับ
โรยทั่วๆเลยนะคะ
ใช่ใช่แล้วก็พริกครับนิดหน่อย เสร็จเรียบร้อยครับทะเลกรอบซอสเสฉวนมายองเนสครับเป็นไงครับน่าทานไหม
น่ามากเลยค่ะสงสัยต้องไปเพิ่มในรายการเมนูแล้วเนี่ย
อ๋อ โอเคครับถ้างั้นเดี๋ยวเราไปลองชิมกันเลยครับ โอเคครับได้เวลาชิมกันแล้วครับพี่แอร์ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราเริ่มชิมกันเลยครับ
รออยู่เลยค่ะ
เนาะ
อือหือ ความ
เป็นไงบ้างครับ
แป้งที่ทอดน้ำมันแล้วก็ตัวไอ้ซอสเนี่ยค่ะ เข้ากันพี่แอลว่าพี่แอลจะเอามาทำขายที่ร้านแล้ว
อืม
ขอบคุณมากเลยเนี่ย
ครับถ้าถ้าสมมุติคุณผู้ชมที่อยากจะมาทาน เมนูนี้ที่ร้านนะครับจะมาได้ยังไงบ้างครับ
ก็อยู่ในเมืองเอกนะคะหรือว่าสอบถามทางแฟนเพจได้ค่ะบ้านไม้น้ำภาษาไทยเลยค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมที่รู้พิกัดร้านแล้วนะครับก็ตามมาชิมกันได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับช่วงมืออาชีพใช้เอโร่ครับขอมอบประกาศนียบัตรและคูปองส่วนลดมูลค่า ห้าพัน บาทให้กับบ้านไม้น้ำไปเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
จบไปแล้วครับสำหรับภารกิจวันนี้ครั้งหน้าจะเป็นร้านไหนเมนูอะไรอย่าลืมติดตามชมกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
มอสซาเรลล่าชีส ชีสที่ยืด หอมอร่อย รสชาตินุ่มนวลที่ใครๆก็ติดใจ มอสซาเรลล่าเป็นชีสสด มีต้นกำเนิดในประเทศอิตาลี ปัจจุบันมอสซาเรลล่ามีการผลิตได้จากนมวัวและนมควาย มีลักษณะสีขาวจนถึงสีเหลืองอ่อน เนื้อนุ่มเหนียว มีรสชาติอ่อนกลิ่นไม่แรง โดนความร้อนแล้วจะยืด นิยมทานเล่นแบบสด หรือนำไปประกอบเป็นเมนูอาหารได้หลากหลายค่ะ อย่างเมนูสลัดคาปิเซ่ เพียงนำมอสซาเรลล่าสดหั่นแว่น มะเขือเทศสดที่หั่นแว่น และใบโหระพาอิตาลี จัดเรียงลงในจาน เสร็จแล้วราดด้วยน้ำสลัดเบซิล ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ วันนี้สามารถซื้อมอสซาเรลล่าสดที่ผลิตในประเทศ ในราคาที่ย่อมเยาวกว่าชีสนำเข้า ที่สำคัญคุณภาพและรสชาติยังคงสดใหม่ อร่อยเทียบเท่ากันเลย เคล็ดลับมืออาชีพแนะนำเลยค่ะ
Food Morning เมนูจานเด็ด สนับสนุนโดย เอโร่สินค้าคุณภาพเพื่อมืออาชีพ by Makro Makro คู่คิดธุรกิจคุณ ช่วงเมนู recommend
สวัสดีครับคุณเพชรครับ
เชฟอยู่ไหนแล้วครับ
ผมอยู่แผนกเบเกอรี่ครับ
อ้าวเหรอ หาไม่เจอเลยอ่ะ อยู่ตรงเบเกอรี่ตรงไหนครับเนี่ยเชฟ
ครับอยู่หน้าเบเกอรี่เลยครับคุณเพชร
อืม เอา
เอ้าสวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับเชฟ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
และตอนนี้นะครับผมอยู่กับเชฟแดงนะครับ เชฟนันทวัฒน์นันทเนศนะครับผู้เชี่ยวชาญด้านสินค้าเบเกอรี่นะครับ
ครับผม ครับ
ด้วยประสบการณ์และรางวัลการันตีเหรียญทองเบเกอรี่ระดับโลก กับการมุ่งมั่นสร้างสรรค์เมนูอร่อยๆด้วยความพิถีพิถันทุกขั้นตอน เพื่อให้ได้ขนมเบเกอรี่ที่สดอร่อย มีมูลค่ากับเชฟแดงนันทวัฒน์นันทเนศผู้เชี่ยวชาญด้านสินค้าเบเกอรี่
แล้ววันนี้ครับเมนูที่เชฟเตรียมมาฝากเป็นเมนูอะไรครับ
วันนี้เราจะทำเมนูเกี่ยวกับสตรอเบอรี่แล้วก็พวกครีมสดนมสดกันเยอะเลยฮะวันนี้
อ่า
นะครับครับ
งั้นเดี๋ยวก่อนที่จะทำเราไปหาวัตถุดิบกันก่อนดีไหมครับ
เราไปเลือกวัตถุดิบกัน
ไปครับ
ครับผม
ไปครับคุณผู้ชม เริ่มแรกเราจะไปเลือกซื้ออะไรก่อนครับเชฟ
เชฟจะไปเลือกสินค้าที่เป็นพวกของแห้งก่อนนะครับส่วนที่เป็นพวก
อืม
frozen พวกอะไรเนี้ยเราหยิบทีหลังได้นะครับ
โอเค
นะครับ เราจะไปหยิบไข่กันก่อนนะครับ
อ่า
อ่า ไข่นะครับเชฟจะเลือกเป็นไข่เบอร์สองนะครับคุณเพชรนะครับ
นี่ไข่ เบอร์สองทำไมต้องเป็นเบอร์สองครับ
อ่าเป็นเบอร์สองเพราะว่าโดยสูตรทั่วไปแล้วเนี่ยไข่เบอร์สองนี่อยู่ที่ประมาณหกสิบกรัม
อืม ครับผม
นะครับแล้วก็พอเราเอาเปลือกออกเนี่ยก็จะเหลือห้าสิบกรัมซึ่งสูตรทั่วไปนี้เขาจะคำนวณสูตรมาแล้วว่าไข่ฟองหนึ่งก็คือเราไม่ต้องไปชั่งเพิ่มแล้ว
อ๋อ อ๋อ ง่ายๆเลยนะครับถ้างั้นได้อันแรกแล้วเราไปหาวัตถุดิบตัวที่สองกันดีกว่า
นะครับ ครับผม ครับ ครับตัวต่อไปจะเป็นแป้งข้าวโพดนะครับเดี๋ยวเราไปหยิบกัน
ตัวต่อไปไปหากันดีกว่าว่าคืออะไร
ครับผม
ตัวที่เราจะเลือกคือสตรอเบอรี่อ่า
นะครับ
Product of Korea ไป
ครับผม
อ่า อันนี้ก็มาเลือกนมนะครับ
ครับผม
นมก็เป็นนมโคสดแท้นะครับ เรียกว่าสดใหม่อร่อยอยู่เต็มขวดเลย
ครับผม
ถ้าครบแบบนี้แล้วเราเข้าครัวไปทำขนมกันดีกว่าครับ
ครับ
ไปครับ เชฟครับหลังจากไปช้อปปิ้งกันมาเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ
ได้วัตถุดิบหลักมาครบแล้ว
ครับ
ก่อนที่จะลงมือทำอยากรู้ครับว่าความพิเศษของเมนูนี้คืออะไรครับ
เราก็จะใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพนะฮะ
ครับ
แล้วก็ขั้นตอนที่ถูกต้องนะครับ
ครับผมก็มาดูขั้นตอนที่ถูกต้องกับดูวัตถุดิบที่เราเลือกใช้นะครับว่า
ครับผม
ของดีๆสดๆอร่อยๆเนี่ยออกมาเป็นขนมจะเป็นยังไง
ครับ
แต่ก่อนที่จะไปลงมือทำกันครับ มาดูก่อนว่าต้องใช้วัตถุดิบหลักอะไรกันบ้าง
ครับผม
ตอนนี้ก็เห็นแล้วนะครับว่าวัตถุดิบหลักทั้งหมดมีอะไรกันบ้าง ถึงวิธีการลงมือทำแล้วครับ เชฟครับเริ่มยังไงฮะ
ครับผมเราเริ่มจากเนยสดนะครับ เราจะใส่เนยสดก่อนเราจะตีเนยสดนะครับกับน้ำตาลไอซิ่งให้ ฟูขึ้นมานิดนึงก่อนนะครับหลังจากนั้นเราค่อยใส่ส่วนผสมที่เป็นของเหลวนะครับ
ครับ อ่าเอาเข้าอันนี้ปั่น speed ครับ
ถ้าปิดต่ำก่อนครับ
speed ต่ำไปเรื่อยๆครับผมอ๋อ
ให้ส่วนผสมเข้ากันดีก่อนครับ ครับ
ในระหว่างที่ปั่นก็ค่อยๆใส่ส่วนผสมที่เป็นของเหลวไปเรื่อยๆนะฮะ
ครับผมครับ
เอาละครับตอนนี้ก็ถึงเวลาที่จะเตรียมวัตถุดิบตัวอื่น
ครับผม
เตรียมอะไรครับ
เตรียมไข่ครับเราจะใส่กลิ่นวานิลาไปในไข่เลยก็ได้ครับหลังจากนั้นเดี๋ยวเราก็ค่อยๆใส่ทีละฟองนะครับ
ในไข่ด้วยเลยนะฮะ อ่า
เราก็จะเพิ่ม speed ขึ้นมาเร็วนิดนึงครับตอนที่เราใส่ไข่
ช่วงที่รอให้เนยเข้ากันครับเรามาทำอะไรต่อครับเชฟ
ครับ เดี๋ยวเราเอาส่วนส่วนผสมทุกอย่างเนี่ยใส่รวมกันไปนะครับแล้วก็ผสมให้เข้ากันเลยครับ แป้งเค้กนี้ถ้าเกิดเราร่อน เรามีการขยับนะฮะเรามีการร่อนเกิดขึ้นเนี่ยก็จะทำให้ตัวเนื้อเค้กเนี่ยนุ่มขึ้นฟูขึ้นได้ง่ายกว่าที่ไม่ได้ร่อนนะครับหลังจากที่เราผสมเข้ากันดีแล้วนะครับทีนี้เราก็ต้องเอาไปผสมในเนยที่เราตีไว้นะครับ
อ๋อ ครับ อืม
เราก็จะใช้ speed เบานิดนึง
อ่าตอนนี้ก็เหนียวได้ประมาณหนึ่งที่เราต้องการแล้วนะครับก็ปิดเครื่อง
ครับ ครับผม
นะครับแล้วก็เอาออกนะครับ
ครับทีนี้เดี๋ยวเราจะเอามาคนใส่ใส่โบนิดนึงนะครับเพื่อที่จะแยกก้อนจะได้สี่ก้อนนะครับ
ครับผม ครับผม
ครับ
โอเคก็ได้สี่ที่อย่างที่เชฟบอกเรียบร้อยครับตอนนี้เอาไปเข้าตู้เย็น
ครับผม ครับ
ครับผม เอาละครับเอาแป้งโดไปแช่ตู้เย็นรอเวลานะครับช่วงนี้เราก็มาทำครีมก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะทำอัลมอนด์
ครับผม ครับ ครับ
เชฟก็ทำ
วานิลาครีมครับ
วานิลาครีมนะครับมา
ครับผม ครับ
เริ่มแรกก็ใช้เนยใช่ไหมครับเชฟ
ใช่ครับ
กับน้ำตาลตีให้เข้ากัน
ครับผมฮะส่วนของเชฟเนี่ยเชฟก็จะเริ่มต้นที่ไข่ก่อนนะครับ หลังจากนั้นเชฟก็จะ ใส่น้ำตาลนะครับ ไข่กับกลิ่นวานิลานี่เราขาดกันไม่ได้ครับ ในขณะเดียวกันเชฟก็จะ ต้มนมนะครับอุ่นนมไปก่อนนะครับ เริ่มต้นจากอุณหภูมิที่ไม่สูงมากนะครับเพื่อที่จะ warm ไขมันของนมนะครับ เชฟจะใช้น้ำตาลครึ่งหนึ่งที่ไข่นะครับแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งเชฟจะใช้อยู่ที่นมนะครับแยกกัน ช่วงที่เรารอนมเดือดนะครับเราก็ผสมส่วนที่เป็นแป้งข้าวโพดนะครับ
นี่
คุณเพชรเติมอัลมอนด์ผงไปได้เลยครับ
ครับผม
เราทำส่วนผสมสองอย่างนี้เสร็จนะครับแล้วเราก็เอาไปแช่ตู้เย็นนะครับ
ครับ
พอพอเดือดก็พอครับนะฮะ เดี๋ยวเราก็ผสมลงในไข่ เพื่อที่จะกระตุ้นไข่นิดนึงนะครับ นำกลับไปที่เดิมนะครับ ค่อยๆใส่นะครับกวนจนเริ่มที่จะเหนียวขึ้นนะครับเนยเนยสดนะครับหลังจากนั้นเดี๋ยวเราก็แผ่ใส่ถาดนิดนึงนะครับแล้วก็แปะพลาสติก
ครับผม
อากาศจะได้ไม่เข้าแล้วก็ ตัวหน้าเขาก็จะได้ไม่จะได้เรียบๆนะครับเวลาใช้เดี๋ยวเราก็จะใส่ตู้เย็นนะฮะ
อ่าเนียนๆหน่อย ครับผมสักชั่วโมงหนึ่งของเชฟเอาไปแช่แล้วแล้วของผมล่ะครับ
ครับ ครับอของคุณเพชรเนี่ยเดี๋ยวเราพักไว้นี่ก่อนนะครับรอทำ
ครับ
ตัวเปลือกทาร์ตก่อนนะครับ
วางไว้ตรงนี้ดีกว่าเพราะเดี๋ยวเราก็ใช้แล้ว
ของคุณเพชรสวยมากครับ
แหม
นะฮะเนื้อเนียนดี
เนียนนี้นะฮะ
นะครับ
นี่มันเป็นพรสวรรค์ครับไม่อยากจะคุยเลย
ครับผม
มาครับถ้างั้น ถึงเวลาทำทาร์ตครับเราเริ่มโดยการเอาแป้งโดที่ไปแช่ตู้เย็นออกมานะครับ
ครับ ครับผม ครับ เดี๋ยวเชฟจะรีดให้คุณเพชรดู
ได้ครับ
นะครับ ครับหลังจากที่เราได้แป้งเป็นที่พอใจเราแล้วนะครับเราก็แล้วก็กดให้ได้แม่พิมพ์
ครับผม ตามรูปแบบใช่ไหมฮะ
ตามรูปแบบเลยครับเดี๋ยวหลังจากนั้นเราก็ เอาส่วนที่เป็นเศษออกนะครับ
อืม
อันนี้ก็จะได้แป้งในรูปแบบที่เราต้องการนะครับ
นี่ สวยงามเลยนะครับรูปหัวใจน่ารักมาก
ครับผม ครับเดี๋ยวเราก็จะเจาะรูนิดหนึ่งนะฮะใช้ส้อมเจาะนะครับ
ครับผม อ่า
อ่า
เท่านี้เองนะครับ
เท่านี้เองครับแล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวเราก็นำอัลมอนด์ครีมที่เราเตรียมไว้นะครับมาบีบบางๆอีกทีหนึ่ง
ครับผม ครับผม
ก่อนอบ
ครับ
นะครับ
เดี๋ยวเอาเข้าเตาอบครับมาดูว่าออกมาจะเป็นยังไงครับ
ครับผม
แล้วหลังจากนั้นเราก็
ครับผม
นำตัวครีมที่ไปแช่เย็น
ครับ
ออกมานะครับเดี๋ยวเราต้องทำอะไรต่อครับเชฟ
เราจะเอามาตีนิดนึงเดี๋ยวหลังจากนั้นเราก็จะเอาไปใส่ถ้วยทาร์ตนะครับ
ครับผม
หลังจากนั้นเราก็จะมาเรียงสตรอเบอรี่กันนะครับ
โอเค เสร็จเรียบร้อยครับหน้าตาแตกต่างกันแต่ว่ารสชาติอร่อยเหมือนกันแน่นอน
เสร็จเรียบร้อยครับครับ เหมือนกันครับสูตรเดียวกันครับ
ครับผม ของหน้าตาดีๆแบบนี้ก็ถึงเวลาที่จะต้องชิมแล้วครับว่ารสชาติจะดีเหมือนหน้าตาหรือเปล่านะครับ
ครับผม ครับ
อืม โหสุดยอดเลย
ครับ
เรียกว่าอร่อยเต็มปากเต็มคำมากเลยครับเชฟสำหรับเมนูนี้อยากจะให้เชฟนะครับแนะนำให้กับผู้ประกอบการสำหรับเมนูนี้สักหน่อยครับ
ครับ ครับสำหรับผู้ประกอบผู้ประกอบการนะครับก็สามารถที่ทำเมนูเมนูนี้ได้นะครับ ทุกโอกาสนะครับหรือจะเพิ่มเมนูในร้านของท่านนะครับให้สร้างความแตกต่างได้ครับ
ผม ใครที่อยากมีเมนูเด็ดๆใหม่ๆนะครับก็เอาไปทำตามที่เชฟบอกได้เลยนะครับแต่ก่อนที่จะลากันไปนะครับตอนนี้ไปดูรายชื่อผู้โชคดีที่ตอบคำถามถูกในสัปดาห์ที่แล้วและดูกันครับว่าใครกันบ้างที่ได้รับรางวัลดีๆจากเอโร่ส่งให้คุณถึงที่บ้านเลยครับ
ครับผม
และคำถามประจำสัปดาห์นี้นะครับถามว่าอะไรครับเชฟ
ครับทำไมเชฟถึงร่อนแป้งเค้กทุกครั้งครับ
อืมถ้ารู้คำตอบแล้วก็ส่งคำตอบของคุณมาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช tvfoodmorning นะครับผู้ที่ตอบคำถามถูกก็รอรับของรางวัลดีๆจากเอโร่ส่งให้คุณถึงที่บ้านเช่นเคยนะครับและเผลอแป๊บเดียวนะครับเวลาหมดลงแล้วมาดูกันครับว่าสัปดาห์หน้ายังจะเป็นเชฟแดงหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นเชฟคนอื่นและผมจะพาคุณผู้ชมไปที่ร้านอาหารร้านไหนวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ